Fan meeting ครั้งแรกของเราวันนี้
ตื่นเต้นน่ะ ทั้งตื่นเต้นทั้งดีใจ
อืม
ทั้งตอนนี้มีความกังวลนิดๆ
อืม
<laughs> ครับ
มือเย็นมือเย็นไปหมดเลยอ่ะคือพอ
หายใจ
ใช่เหรอจับมือกันดูซิว่าเย็นจริงหรือ
เรา
เย็นปะ
มือพี่หลิงเย็นกว่าออมอีกค่ะตอนเนี้ย
จริง เย็นจริง confirm ตื่นเต้นน่ะ
คือ พอเหมือนแบบเราเราว่าเราก็ซ้อมเยอะแล้วแต่พอไปอยู่ตรงนั้นจริงๆมันก็ยังตื่นเต้นอยู่ดีค่ะ
ค่ะเตรียมโชว์อะไรไว้บ้างให้กับแฟนๆแฟนๆกี่คนนะ
เออ
spoil หรอ
นิดนึงนิดนึง
สองพันสามร้อยคน
สองเออสองสองพันสามร้อยคน
ถูก spoil หรอมีร้องเพลง
มีเพลงคู่แล้วก็มีเพลงเดี่ยวด้วยทั้งหมด
ถูกต้อง
ทั้งหมดของของเราที่ต้องร้องน่าจะมีประมาณสี่ไหม
อืม
สี่เพลงค่ะ แล้วก็มีเกมเกม
เออ
เกมเกม
เกมที่ได้เล่นกับแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะแบบสุ่มผู้โชคดีมาเพื่อแบบมาเล่นเกมกัน
แล้วเขาก็ไม่รู้ด้วยหลิงไม่รู้นะว่าหลิงต้องเล่นเกมอะไร
ใช่เพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเนี่ยเล่นสดเลยกติกาก็คือรู้พร้อมคนอื่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นี่เริ่มกลัวแล้วว่าตัวเองจะโดนแกล้งหรือเปล่า
เออก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมกันบนเวทีเลย
พร้อมกันเลยรู้พร้อมกันบนเวทีไปเลยค่ะอ่า
เพลงไหน spoil เพลงหน่อยค่ะเพลงมันจะเป็น feel ประมาณไหนเพลงเดี่ยวเพลงคู่ของเรา
อ่าก็จะเพลงแรกก็จะเป็นเพลงคู่นะคะที่อารมณ์แบบน่ารักน่ารักเหมือนร้องจีบกันบนเวทีนิดหน่อย
อะไรอย่างงี้ค่ะแล้วก็จะมีแบบซึมๆหงอยๆบ้างตามสไตล์พี่หมอฟาราดาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออ แล้วเพลงที่สองของหลิงนะคะก็จะเป็นเพลงที่เพิ่งปล่อยออกไปค่ะสุดท้ายฉันก็เจ็บร้องด้วยหลิงหลิง-ออมค่ะ
<laughs>
อ่าก็จะเป็นอีกเพลงหนึ่งที่แบบอ่าวันนี้ฟาราดามาร้องเพลงไม่ใช่หลิง
อืม
ค่ะ
เพลงคู่ที่เห็นว่าได้ฟังครั้งแรกบนเวทีด้วย
อืม
งานในงานนี้โดยเฉพาะใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่ค่ะอันนี้ต้องแบบ
ทุกคนก็จะได้อืมพูดก่อน
เก็บเป็น secret ก่อน
ใช่
แต่ว่าจะได้เห็นใช่ไหม
อืมถูกต้อง
ค่ะตั้งใจจะมอบความสุขให้กับแฟนๆขนาดไหนเพราะว่านี่เป็น fan meeting ครั้งแรกของเราแล้วก็แบบแฟนๆแบบมาเยอะมาก
บอกเลยว่าตั้งใจมาก พวกเราซ้อมกันถึงแบบห้าทุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะเมื่อวานอ่ะแล้วคือคือเหมือนมันเป็นงานใหญ่มากๆครั้งแรกของพวกเราด้วยค่ะเราก็เลยคิดว่าคือเราก็เลยคิดว่าจะตั้งใจกับมันมาก
ก็คือเชื่อปะเมื่อกี้อะร้องเพลงไม่หยุดเลยเมื่อกี้ยังกลัวว่าตอนสัมภาษณ์เนี่ยจะร้องเพลง
ก็ได้นะได้นะเอาดิได้นะเออ
ๆอะไรนะตอนสัมภาษณ์จะร้องเพลง
ใช่หมายถึงว่าคือร้องเพลงมาตลอดตั้งแต่ตอนตอนเช้าแล้วแล้วนอนไม่หยุดเนี่ยตั้งแต่ตอนตื่นก็คือฟังฟังฟังวนไปเพราะว่าแบบหลิงจะสับสนเพลงนิดนึงด้วยที่ว่าความไม่แข็งแรงของหลิงภาษาของหลิง
อ๋อ อืม คือเขากลัวว่าเขาจะหลุดร้องเพลงตอนสัมภาษณ์อ่าแต่ลองตั้งอะไรนะคะ
ร้องผิด ใช่
ไม่ได้แล้วค่ะ
อยากได้คนในจอ
อ๋อ
เออเออเออ
ให้กลายเป็นคนในใจ
คนในใจ
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย
ไม่ใช่เพลงเรานี่นะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่แต่เพลงมันจะมีเพลงหนึ่งที่แบบ secret มากๆ
อืม
ใช่
Secret จริง
เอาจริงๆพี่หลิงมีความเตรียมตัวมานานไหมคะเรื่องเพลงอะไรอย่างงี้เพราะด้วยภาษาด้วยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ มีซ้อมซ้อมซ้อมกันแต่ว่าด้วยที่ว่าเธอฉันเป็น introvert อะแล้ววันเนี้ยฉันต้องเจอสองพันกว่าคน <laughs> ฉันก็ไม่รู้ว่าคือแค่เจอเก้าอี้หนูก็ตื่นเต้นแล้วอะถ้ามีคนนั่งเต็มเก้าอี้หนูจะตื่นเต้นขนาดไหนหนูก็ไม่กล้าคิดเหมือนกัน
แล้วพี่หลิงหลิงคิดดูพี่หลิงหลิงเป็น ขนาดออมเป็น extrovert อะ
เออเลย
ออมเห็นเก้าอี้ออมยังแบบ
โห
มือเย็นเลยอะคือคือไม่รู้ว่ามันใหญ่มากจริงๆเนาะเป็นครั้งแรกเลยอะ
ตื่นเต้นมาก ใช่ก็พยายามให้มันแบบ
อืม
เข้าไปเป็นร่างกายของเรา <laughs> จะทำได้หรือเปล่าอ่ะเออทำได้แหละ
ให้ ให้กำลังใจกันยังไงบ้างเพราะว่ามันต้องแบบว่าไปด้วยกันเนาะอืม
ใช่ แล้วก็แบบ
จริงๆก็ไม่ค่อยพูดอะไรกันเท่าไหร่นะก็แค่แบบเออแบบหนาวตื่นเต้นแล้วก็อยู่อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่นั้น
ก็ซ้อม ซ้อมซ้อมเยอะๆสมมุติแบบเพลงไหนที่เพลงไหนที่น้องรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่าหนูรู้สึกไม่มั่นใจแล้วก็
อืม
พร้อมจะไปด้วยกันซ้อมคู่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถูกต้อง
Energy เป็นไงคะหลิงเรา extrovert เราต้องแบบดึง
เยอะมาก
energy มาอยู่กันเย็นยาวเลยนะวันเนี้ย
Energy หรอ
อืม
ตอนนี้ต้องบูทบูทแล้ว น้องออมขอ Energy ด้วย
ได้ energy energy มันบูนบูนได้นะคะเดี๋ยวไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงเพราะว่าเดี๋ยวก่อนขึ้นเวทีเอาจะบูทบูทให้พี่หลิงหลิง
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวต้อง
จะได้มีพลัง
เดี๋ยวต้องขโมยพลังงานของ แบบขโมย energy ของเธอด้วยวันนี้
ถูก
เอออ่ะรู้สึกยังไงบ้างที่เป็น
ตื่นเต้นมาก
fan meeting ครั้งแรกทั้งๆที่ใจซ่อนรักผลงานของเรายังไม่ออกอากาศเลย
รู้สึกว่า เป็นสิ่งที่เกินคาดสำหรับ ทั้งหลิงทั้งออมเพราะว่าไม่คิดว่าเราจะมีแฟนมีตครั้งแรก
อืม อืม
ตั้งแต่ ซีรีส์ยังไม่ on ย้ำว่าซีรีส์ยังไม่
ใช่ค่ะ
on นะคะยังไม่ on นะคะจะ on air วันจันทร์ค่ะ
ใช่คือ on air พรุ่งนี้ถูกไหมคะ
อ่ะ
วันจันทร์ที่ ยี่สิบสี่สี่ทุ่มทางช่องสามกดสามสิบสามนะคะ
เออ ใช่ค่ะแล้วก็สามารถดูย้อนหลังได้ทาง
ค่ะ
สาม plus แล้วก็ Netflix ด้วยค่ะ
ตอนแรกมันจะยังไงบ้างคะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนยังไงใจซ่อนรัก
ใช่ค่ะ
อี พี แรก
มันเหมือนเป็นการปูปูมาว่าความรักของพี่หมอกับน้องเอิญน่ะเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ แล้วก็ทำไมต้องเลิกกันอะไรประมาณนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ อี พี หนึ่ง
feel มันจะยังไงมันจะมีหวานเลยหรือมันจะขมเลยหรือมันจะแบบ
feel feel
มันขมก่อนแล้วมันค่อยย้อนกลับไปหวานอดีตอ่ะ
feel feel ก็จะเป็น feel แบบทุกครั้งที่ครั้งแรกจะอยู่ใน อี พี แรกหมดเลย
อ่า
การเจอกันครั้งแรกหิมะแรก
อืม จูบแรก
บนเตียงครั้งแรก
เอ อ
ก็จะได้เห็นแล้วก็
spoil หมดละคุณนะ
นี่นักข่าวหรือแฟนคลับนะคะ
ก็คือก็คือทุกรสอะค่ะเพราะฉะนั้นตอนแรกห้ามพลาดเลยนะคะทุกคน
แต่แต่สิแต่ถึงซีรีส์ยังไม่
อืม
on แต่ซีนที่แบบโอ้โหคือฮากันทั้งไทม์ไลน์
อ๋อบอกเลยว่าอันนั้นยังเบา
คือซีนอะไร อันนั้นคืออันไหนอะ
เบาอยู่
ๆ ที่แบบ ที่แบบ
และซีนที่ซีนที่พี่หมอ
ฉันไม่รู้อ่ะ
แสดงว่ามันมีเยอะจนจำไม่ได้ใช่ไหม
มันมีหลายซีนมากใช่มีหลายซีนมากที่แบบแฟนคลับเอามา rerun อะไรอย่างเงี้ย
เออของเรามีหลายเลเวล
อืม
ต้องค่อยๆค่อยๆดูครับ
อืม
แล้วได้ไปอ่าน feedback แฟนๆบ้างไหมคะ
อ่าแล้วพวกเราเป็นตำรวจออนไลน์ค่ะ
อ่
อ่
ก็คือ
า
า
เราทัวร์เราคอยลงทวิตตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็แอบอ่านอยู่ตีสามตีสี่อย่างเงี้ยไม่นอนกันหรอกค่ะ นั่งอ่านทวิต
เออดีไหม
ดี
<laughs>
ดี
เหมือนอ่านเนอะ <laughs> ดีฮะ
แสดงว่า part การฟิตหุ่นวันนี้ sure ยัง
ยังไม่ sure
ยังไม่เชยอีกเหรอ
ไม่ sure เราก็ไม่เคย sure อยู่แล้ว ก็ต้องขอบคุณพี่พี่ costume stylist ที่แบบเลือกชุดที่เหมาะกับเราทำให้เรามั่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่คนเนี้ยเขาฟิตมาก เมื่อวานได้ออกกำลังเปล่า
ไม่ไม่มีเวลานะคะช่วงนี้
แต่ว่าเรื่องการฟิตหุ่นก็ยังไม่
<laughs>
sure ค่ะ ยังไม่ sure
ครับ
จบจบงานนี้ก็อาจจะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย อ่า
แต่ part โชว์คือเชอแล้ว
พาโชคือ sure
ที่สุด
ตื่นเต้นนิดหน่อย
part เพลงก็ต้องโชว์แล้วมั้งเพราะว่าขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเลย
หรอ ตอนนี้หรอ
ไม่เพลง
อ๋อเพลงอุ้ย
เพลงไหนคะ
ของ
เพลงหนูเหรอคะ
ติด top อะไรด้วยติดชาร์ตระดับอะไรระดับโลกอะ
เอาไม่เล่าให้พี่หลิงฟังเลยเหรอ
หนู ร้องเพลงครั้งแรกติด iTunes อันดับหนึ่งไทยแลนด์ภูมิใจ
ว้า ยอันดับกี่ของโลก
อันดับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
ว้าย famous มากค่ะคุณลิงหลิงควอง
ต้องให้รางวัลหรือเปล่าต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ไม่ต้องขอบคุณแฟนๆต้องให้รางวัลหรือเปล่า
ให้รางวัลเหรอ เอาเงินไปยี่สิบละกันนะ เราไม่ค่อยมีตังค์เท่าไหร่หรอก
โอเคขอบคุณครับ ก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะคะที่คอยให้สนับสนุนครั้งแรกที่ ที่หลิงออกมาร้องเพลงจริงๆหลิงไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเพราะนะคะแต่ว่า ก็ ก็พยายามถ่ายทอดเพลงนี้ออกมาให้ดีที่สุดค่ะหวังว่าแฟนๆจะชอบนะคะ
ใครบอกว่าเธอร้องเพลงอ่ะนั่นเธอร้องเพลงดีจะตาย
เออ
ฉันเป็นคนที่แกฉันเป็นคนที่ไม่กล้าร้องเพลงต่อให้คนอื่นดูเยอะๆมากอะแล้ววันนี้ฉันต้องทำแล้วฉันต้องทำแล้วแล้วฉันตื่นเต้น
<laughs> ฉันเข้าใจฉันเข้าใจ
part ร้องไปแล้ว part เต้นเป็นยังไงบ้างคะ
part เต้นเหรอคะ
อุ้ยพาเต้นออมพอมเอ็นซีบุดบูดเขาละ บอกเลยว่าเมื่อวานอะแค่ซ้อมก็หอบแบบ
ขอโทษ
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เออ ไม่พี่เขาแบบเอ็นดูเธออ่ะเอ๊ะฉันเห็นหน้าพี่เขาแบบเอ็นดูก็เลย
เอ็นดูทั้ง
เมื่อเมื่อวานยังไงนะเมื่อคืนยังไงนะ
เมื่อวานนี่พี่หลิงหลิงเต้นแรงสุดในชีวิตบอกเลย
อ่า
ต้องคอยดู
วันนี้เราจะเดบิวต์หลิงหลิงเป็นแบบ main dance กันบน stage เลยใช่ไหมคะ
ใช่ คนฝึกคือออมกรณ์พัส
อ่
ครูของเรา
ค่ะ
า
เองค่ะ
ออมก็เลยจะเต้นนำก่อนตอนนี้
ใช่ไม่เอาตอน
อืม
<laughs> เออเอาตอนนี้เต้นไม่ได้เราเก็บแรงไว้เต้นบนเวทีใช่ไหมพี่หลิง
ใช่ใช่ใช่
แล้วแล้วพี่หลิงเขาแบบร้องเพลงก็ดีขึ้นชาร์ตขนาดนี้แล้วอ่ะมีอวยให้เขาได้ยินบ้างไหมเอ่ย
มีสิเราเจอกันตลอดอยู่แล้วเราก็แบบอุ๊ย congratulation นะคะหลิงหลิงคองคนมันมีหัวใจรักใครก็เป็นอย่างเงี้ยเราก็ลองท่อนเนี้ยไปทั้งวันให้มันติดหูทุกคนรอบตัวเรา
ใน part ออมจะมีเพลงบ้างไหม
มีมีเพลงฮะ
เพลงของพี่หลิงปล่อยไปแล้วเพลงของออมล่ะ
ก็วันนี้แหละที่จะได้รู้
หลุดแล้วหลุดแล้ว มีพีราบแล้วหนึ่ง
วันนี้แหละ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราหลุด
ใครที่ใครที่ดูใครที่เข้าไปดูแล้วก็ดูออนไลน์สตรีมมิ่งของหลิง First Meet ก็จะได้เห็นเพลงแรกของน้องออม
อ่า
ค่ะ
แต่แต่สิ่งที่แฟนๆตอนนี้ถ้าเกิดว่าแฟนๆดูอาจจะไม่เห็นว่าคือตอนนี้ให้กำลังใจกันด้วยการแบบจับมือกันตลอดเลยเออ
โอ้ยเปล่า
ว้าวเนี่ยมีคนบอกว่าแบบทำไมเราต้องจับมือพี่หลิงตลอดอ่ะมีคนเคยเขียนไว้ว่าแบบเออเหมือนออมเคยคือจริงๆออมก็เคยพูดไว้แหละว่าแบบเหมือนจะชอบประมา
อ่า
ชอบอะไรนะ
ประมา
อ่า
ประหม่าเหรอ
ประมาเหมือนแบบ
กลัวเหรอ
กลัวเออ
อ๋อ
ไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจ
แล้วแบบสมมุติเวลาออกงานนะเธอก็จะเป็นคนเดียวที่ยืนอยู่ข้างๆเราไงนึกออกไหมเพราะแบบแม่เราก็ไม่ได้เข้าเฟรมมากับเราอะไรเงี้ยเราก็เลย
อ่า
จับมือพี่หลิงแทนแม่
อ่า
อ่ารับตำแหน่งทุกอย่างตอนนี้
ใช่
ทำทุกอย่าง
ก็คือจริงๆก็คือหม่ำหมีน้องออมก็คือคนนี้เลย
ใช่หลิงหลิงควงเจ้าตัวรู้ตัวหรือยังก่อน
<coughs>
มีลูกแล้วนะ <laughs> มีลูกมีลูกแล้ว
ฮะ อะไรนะ ลูก ฮะ
ไม่มี
มีลูกเป็นออม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเล่นมุก
สงสารหลิงมากเลยงง
คืออะไรอ่ะ
เออก็เขาให้เขาให้หนูเป็นมัมหมี่ไงเป็นมัมหมี่
มีลูก
เธอเป็นมามีเรา
เขาเออ
จะได้ไหมเราก็อยากจะรู้แค่นั้น
ใครเป็นหมามีใคร
อ่ะออมอธิบาย
เธอเป็นมามีเรา
เขาเป็นหมามีเธอเหรอ
ไม่ใช่เราบอกว่าเราจับมือเธอแทนแม่แล้วพี่นักข่าวก็บอกว่างั้นตอนนี้เธอกลายเป็นหมามีเรา
อ๋อ ได้อ๋อ ได้ ได้ครับลูก
โฮมใหม่
โอ้ my ครับ
หลายๆคนบอกว่าตอนนี้ทั้งคู่คือฮอตมากอย่างอย่างพี่หลิงอะค่ะเล่นละครมาหลายเรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยล่าสุดคือเห็นเล่นในฝูงที่ท้าทายอย่างเงี้ยเจอกับมาริโอตัวมัมตัวพ่ออะไรอย่างเงี้ยของช่องอะไรอย่างเงี้ยเราเราเป็นไงบ้างคะเครียดหรือว่า เพลงอะไรคะ
ค่ะก็ อุ้ยไม่กล้าบอกว่าตัวเองฮอตอะแต่ก็ขอบคุณ <laughs> ขอบคุณไว้ก่อน
อืม
ค่ะก็จะมีในวันที่ฝนพร่างพรายที่ on air ก่อนใจซ่อนรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าแฟนๆจะไม่เบื่อกันหลังจากที่สองทุ่มครึ่งเจอในวันที่ฝนพร่างพรายนิชานะคะแล้วพอละครจบสี่ทุ่มก็เจอใจซ่อนรัก
อ่า
ฟารดาต่อค่ะหน้าเดิม
แล้ว แล้วก่อนหน้านี้ก็มีนี่ด้วยใจพิสูจน์ปะ
แต่ไม่ใช่คนเดียวกันนะ อ๋อใจพิสูจน์เพิ่งจบไปแล้วเป็นแอน่นี่
ใช เจอพี่หลิงเจ็ดวันไปเลย
เราได้แบบได้ทรงได้ทริคมาจากพี่โอ้กับพี่แต้วบ้างไหมคะในเรื่องของการแสดง
พี่ โอ้พี่โอพี่แต้วเรียกว่าแบบ สองคนนั้นเป็น เทพการแสดง เขาเก่งมากอ่ะแล้วแล้วเขาก็คอยให้คำคำแนะนำหลี ใช่ค่ะ
ในเรื่องของ part แสดง part บทอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะในในเรื่องของการแสดงเพราะว่าหลิงก็ยังใหม่อยู่เวลามีอะไรไม่เข้าใจก็ถามพี่แต้วกับพี่โอค่ะแล้วก็พี่ชูด้วยค่ะ
แล้วพอแบบเล่นหลายหลากหลายบทเนี้ยมันมีบทไหนที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากลองทำเราอยากแสดงอยากลองท้าทายบ้างไหม
หมายถึงอนาคตเหรอคะ
เพราะว่า ใช่หมอก็ทำมาแล้วจำทรงจำศัพท์แพทย์อะไรเงี้ยทนายจำมาตราอะไรอย่างเงี้ย
หนูหนูอยากเล่น comedy หนูว่าหนูมี potential
อ่า
เอออยากลองเล่นอยากลองเล่นค่ะ
เล่นเล่นคู่กันเลยไหมเนี่ยอีกฝั่งเป็น introvert ต่อบทกันอย่างเงี้ย
เฮ้ยแต่ว่า comedy ต้องใช้พลังเยอะเนาะเออก็ถือว่าเป็นความท้าทาย
comedy เหรอ
เธอเธอเล่นเป็น introvert ได้ไหม
ได้สิ
เราเล่นเป็น extrovert
เสียงเบานะ
จริงๆแล้วเป็นคน introvert ค่ะแบบไม่ extrovert เท่าไหร่
หลิงเคยพูดว่า introvert กี่โมง
มีสมัยกี่โมง <laughs> กี่โมงดี
ออมออมบอกคนในกองบอกว่าออมเป็น introvert นะคะไม่ extrovert มีเสียงตะโกนไม่เคยมีปากมีเสียงเลยคนนี้อยู่ดีๆพูดขึ้นมา
ออม introvert กี่
introvert กี่โมง
เอ
โมง
อ ค้านสุด
เออ
ถ้าจะให้แบบว่าสำหรับแฟนมิตวันนี้ค่ะขอสามคำสำหรับทั้งสองคนนะคะสามคำนั้นคืออะไร
น่าจดจ
อ่า
อ่ะเขาวางมาตรฐานไว้สูงด้วย น่าจดจ
ำอ่ะจบแล้วเหมือนกัน
ำประทับใจเลย
ยังอะไรนะ
ประทับใจเลยปะ
ได้สิ
ประทับใจ
อ่า
ครับ
โอเคไหมคะงั้นให้ทั้งคู่ขอบคุณแฟนคลับที่คอย support แล้วก็ให้กำลังใจ
อืมอืมก็ ขอบคุณแฟนๆนะคะที่
ขอบคุณนะคะ
คอย support ถ้าไม่มีพวกคุณก็จะไม่มีวันนี้ที่มี fan meet ครั้งแรกตั้งแต่ละครยังไม่ on แล้วขอบคุณที่ความรัก ที่ไม่มีเงื่อนไขสำหรับหลิงและออมแล้วก็ขอให้แฟนๆ support หลิงและออมตลอดไปตลอดไปนะคะไม่ว่าจะ ในฐานะอะไรก็ตามขอให้รักเรา
อืม
เพราะเราเป็นตัวของตัวเราค่ะ
เออเออ
เออ ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณแฟนคลับค่ะที่รวมถึงเอ่อทีมงานผู้ใหญ่ทุกคนแล้วก็ทุกคนที่คอย support พวกเรา
อืม
คือรู้สึกว่าพวกคุณแบบว่า support เราไม่ว่าเราจะทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าจะอยู่กันไปแบบนี้นานๆไม่ว่าเราจะทำอะไรก็อยู่ support เราแบบนี้เสมอค่ะ
อื
ขอบคุณมากๆนะคะ
ม
อ่ะฝากใจซ่อนรักด้วยเลยค่ะวันจันทร์แล้วตอนแรก
ขอบคุณครับ ฝากเลย
ฝากเลยเหรอ
ฝากเลยฝากเลย
ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะใจซ่อนรักค่ะ on air วันแรกนะคะวันจันทร์ที่ยี่สิบ
สี่
นะเวลาสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ใช่ สามารถดูย้อนหลังได้ด้วยนะคะทาง Netflix ค่ะ แล้วก็แอปช่องสามค่ะ
ครับ
โอเค
เย
ขอบคุณคร
้
อ่าเหลือสิบนาที
ับ